หาแนวลงว่าซั่นดอก
หาแนวอยู่แนวกินครับ ทีมงานรถตัดไม้ ช่วงพัก
ไหวไหมเนี่ยอาจารย์
นู่น อยู่ข้างบนนู่นครับ
ทางนี้เข้าทางนี้
ดูไม้เขา
เดี๋ยวพลาดอันนี้แต่เด้อ
เท่าที่หาได้
มันยกบ่เกิด
หาท
ช่วงพักครับดู <laughs> สองคนสามคนยังไม่อยู่รู้จะได้หรือเปล่า
เดี๋ยวพลาดนี่พลาดนี่เอาพลาดงามนี่
<laughs>
เออเอาเขางามนี่
ำหักดิ
เห็นแล้ว พอดีแล้ว เออ
แดงไว้แดงมางับ
อาหารชั้นสูงครับ ช่วงพัก
ตอนนี้เอาลงเอาลงก็ได้ได้ป่ะเนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนครับ ไม่ไหวแล้ว มันเริ่มลงมาแล้ว
นี่ตะไคร้น้อย